สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทักทายกันวันที่ สิบหก มิถุนาสองห้าหกแปด สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ วันนี้มาดามเปิ้ลมีเรื่องมหัศจรรย์ให้ดูไม่ใช่เกี่ยวกับหวยนะคะ วันนี้มาดามเปิ้ลไปได้ต้นทับพลับพลึงเนี่ยค่ะพลับพลึงทุกคนจะเห็นเป็นดอกสีขาวใช่ไหมคะ แต่อันนี้ดอกเขาเป็นสีม่วงค่ะ อันนี้เป็นพลับพลึงของจังหวัดอีสานเรานะคะ อีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ พอดีไปบ้านเพื่อนเจอเพื่อนแล้วก็ขอขุดมาหนึ่งหน่อ เป็นคล้ายๆเหมือนอ่าหัวเขาจะคล้ายๆเหมือนหอมหัวใหญ่นะคะ พอดีมาดามเปิ้ลปลูกเพื่อจะขยายพันธุ์เผอิญดูสิคะเนี่ยเขาออกดอกให้น่ารักจังเลย ยังไม่บานนะคะ เนี่ยมาดามเปิ้ลเพิ่งเห็นเห็นพร้อมกับ เอฟ ซี ของมาดามเปิ้ลเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนที่ดอกบานแล้วมาดามเปิ้ลจะมาอ่าไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะไม่น่าเชื่อเลย มาดามเปิ้ลกะแค่จะเอาพันธุ์นะคะ เพื่อจะไว้แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยกัน เป็นพลับพลึงดอกสวยค่ะ ดอกสวยมาก เป็นดอกสีม่วง ดูสิคะ อยากให้เห็นค่ะ ดีใจไม่น่าเชื่อเลย เกิดมากลางต้นเลยนะคะ เนี่ย มีมีต้นเดียวนะคะ เนี่ย เนี่ย กลางต้น ดูสิคะเนี่ย กลางต้นเลย นี่อันนี้มาดามเปิ้ลก็เอาว่านงาช้างมามาปลูกร่วมกับเขาด้วย นี่ค่ะ ว่านงาช้างใช่เออเขาก็เรียกหูช้างค่ะ ไม่ใช่งาช้างนี่ ดีใจค่ะ ไม่เคยเห็น อือหือกะจะเอาพันธุ์พอดีเขาก็เลยออกเนี่ยค่ะ แทรกตรงกลางต้นเลยนะคะ อือหือดอกสวยมาก น่ารัก นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเขาบานแล้วเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ ใครๆก็ไม่เคยเห็นว่ามีด้วยเหรอพับต้นพลับพลึงพันธุ์นี้มีแต่ดอกสีขาว ดอกสีม่วงมีละนี่ค่ะ ที่ใครอยากเห็นอยากดูก็มาดูที่ อ่า ครอบครัวมาดามเปิ้ลแม่มหาเศรษฐีได้นะคะ ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เห็นไหมคะ เห็นกันใกล้ๆ สวยๆไปเลยเลยจ้า นี่ค่ะ หัวเขาจะคล้ายๆหอมหัวใหญ่ มามาดามเปิ้ลก็ยังไม่ทันได้ปลูกเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะคะ ก็เพียงแต่ว่ามาถึงก็ตัดใบเขาออก ก็คิดว่าเอ๊ะจะรอดไม่รอดแต่ที่ไหนได้ดันแทงดอกมาให้ชม อื้อหือปลื้มใจค่ะปลื้มใจ เดี๋ยวมาชมตอนดอกบานกันนะคะ